กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบล็คกี้อินดี้อีสานครับผม เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดีกะข่อยมันอินดีข่อยบ่คือไผ และมื้อนี้นะครับผมก็ไปเห็นคลิปคลิปหนึงแล้วก็โพสต์โพสต์หนึ่งมาซึ่งมันดันขึ้นมาหน้าฟีด Facebook ผมหลายแห่งนะครับนั่นก็คืออ่ามันคืออย่างว่าที่มันแบบเฮ็ดให้น้ำเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนจากสีน้ำจากสีดำสีขุ่นกลายเป็นสีฟ้าได้เออผมก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ยมันสิเป็นอีหลีบ่วะมันสิใส่ได้อีหลีบ่ล่ะมื้อนี้ครับผมก็เลยสิมาทดลองให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนได้เบิ่งกันครับนี่ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วแท้เด้ม นี่บลูซีนี่ครับตัวนี้นะครับเขาบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ ผมแค่อยากรู้ว่ามันใส่ได้อีหลีบ่ครับเขาบอกว่ามันสิเปลี่ยนจากน้ำสีดำๆขุ่นๆนะครับกลายเป็นสีฟ้าแบบสดใสสวยงามเหมือนอยู่ในแบบว่าอ่างน้ำที่เราไปเล่นกันแบบไฮโซไฮโซนะครับมันอยู่ในสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวสิลองไปใส่เบิ่งครับมื้อนี้ผมจะเอาไปใส่กับหลุมบางคนก็เอิ้นสระบางคนก็เอิ้นบ่อแล้วแต่บ้านครับแต่บ้านผมเอิ้นหลุมบางคนก็เอิ้นสร้างนะครับแล้วแต่มาเดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยนี่เดี๋ยวไปให้พี่หมานเบิ่งไป ตอนนี้หลุมเฮาน้ำมันสีหยัง
จักแล้วพอบ่ได้ไปจักเทื่อ
มันสีขุ่นๆแม่นบ่สีดำๆแม่นบ่ใบไม้มันตกใส่แม่นบ่ นี่เดี๋ยวสิแบกสีผ้าให้มันเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าอยากเห็นบ่
นี่แหละล่ะรู้ไม่เยี่ย
หลุมเอียมันหก
มันตั้งสีอันนี้ตัวอันมันสิเป็นบ่
เพิ่นบอกอยู่ว่าให้เอาใส่หลุมเราแต่ว่าเราบอกว่าแต่ว่ามันหกมันต้องลงไปตีน้ำไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าโดดแล้วก็ลงไปตีน้ำนำกัน
ไว้พอดูแค่
<laughs> โอเค
นั่นตัวร่อง
เดี๋ยวไปลองเบิ่งไปลองเบิ่งกับแบกเป็นสักขีพยานว่ามันสิใส่ได้อีหลีบ่ไปพี่น้องครับเดี๋ยวเดินทางไปหลุมผมดีกว่าครับไป ครับผมตอนนี้ผมก็ฮอดหลุมของผมแล้วนะครับนี่ข้างหลังนี่นะแล้วก็ตอนนี้นะฮะผมจะใส่ตัวนี้นะครับเพื่อการปรับปรุงน้ำนะฮะ นี่เขาบอกว่าบูซีใช้เพื่อตกแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์น้ำตกแต่งสถานที่ร้านอาหารคาเฟ่ช่วยพรางแสงและลดอุณหภูมิในสระน้ำลดการเกิดสาหร่ายน้ำตะไคร่น้ำอ่าอย่างประมาณนี้นะฮะคนสิเข้าใจว่าใส่เข้าไปแล้วพวกปลาพวกหยังสิตายบ่นะฮะอันนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่านะ <laughs> เขาบอกว่ามันไม่มีผลต่อสัตว์น้ำฮะต้องเบิ่งว่าเดี๋ยวใส่แล้วมื้ออื่นปลาสิตายบ่นะฮะ ปลาตายก็ต้มกินนะพอเนาะมืดหลุมอ่ะ มืดหลุมอ่ะบอกเลย โอเคเดี๋ยวเราไปลองเบิ่งกันครับไป โอเคครับพี่น้องเขาบอกว่าหนึ่งซองบรรจุห้าสิบกรัมใช้ได้กับปริมาณน้ำในบ่อสี่ร้อยมิลลิลิตรหรือสี่ร้อยตันซึ่งผมโมโหว่าน้ำในนี่มันหลายปานไหนครับแต่ว่าเขาก็บอกอยู่ว่าหยดหยอดได้นะฮะเขาแบบใส่ทีละนิดแล้วก็หยดหยอดได้เดี๋ยวผมเอาใส่ขวดนี้ก่อนแล้วก็ผสมผสมแล้วก็ไปหยอดก่อนนะครับอ่ะก็คอยเฮ็ดไปครับพี่น้องครับ แมงบ่เต็มคูพร้อมแต่มันดีเด้ถ้าว่าหลุมน้อยๆส่ำนี้มันบ่ต้องใส่หลายบ่ฮู้ว่าใส่หลายส่ำใดเด้แต่ว่าใส่ก่อนจักหน่อย อุ้ยเฮ้ยมันเอ้ยเอ้ยระวังมันเข้ากล้อง โอ้พี่น้อง โอ้โห
แต่ว่าไม่ต้องรอนะเนี่ย
แมนแต่มันต้องตีเข้ากันไง โอ้เลย <laughs> ลงไปตัวกูจะบ่ฝ่าบอกว่าแต่ ปลากูจะปลอดภัยจริงไหมเนี่ย คือจังน้ำผสมอันสีผสมอาหารเนาะที่เขาเล่นสงกรานต์ไหมอ๋ออันนี้มันเป็นย้อนว่าปริมาณมันหน่อยหรือเปล่า เออปริมาณน้ำในถังมันหน่อยเดี๋ยวเขาลองไปหยอดหยอดหยอดตามนี้ก่อนนะโอเคลงมาพอ <laughs> สายหัว ลงมาพอ สายหัวอย่างเดียวครับพี่น้องโอเคเขาบอกว่าหยอดเป็นจุดเป็นจุดหอดเลยมองไม่รู้จะหอดโอ้ สุดยอดครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เขาก็หยอดตัวหลุมแล้ว เดี๋ยวเขาลองคนให้มันเข้ากันก่อนรอบแรกฮะ เล็ดกูต้องเล็ดน้ำมันบ่นี่ <laughs> โอเค
เราถึงไปขนาดนั้นแล้ว แต่ว่ามันก็อันนี้อยู่เด้นี่มันกำลังขยายออกอยู่เด้
ฮะ
มันก็กระจายออกอยู่เด้
เออ ของกลางๆไปบ่หอดวะ เบิ่งครับพี่น้องมือผม โอเคเดี๋ยวขอเบิ่งก่อน โอ้ จากน้ำสีน้ำตาลตอนนี้กลายเป็นสีดำแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> มันเหมือนแบบสีเขียวก็บ่เขียวสีดำก็บ่ดำสีฟ้าก็บ่ฟ้า แต่ว่ามันพึ่งข้นไปครับมันพึ่งลุยไปมันก็เลยแบบอาจจะมีขุ่นขึ้นมานำ ลองผสมอีกจะคู่หนึ่งมั้งครับก็บอกอาจสิสองคู่อะเบิ่งทรงล่ะ โอเคอีกรอบหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวห้องที่ลองใส่รอบที่สองเบิ่ง โอ้น้ำสีคุ้นๆนะครับเหมือนที่ตำรวจไปฉีดใส่ประชาชน หยอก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 เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะไปตีน้ำอีกรอบครับให้มันเข้ากันนะฮะเดี๋ยวลองไปไป มันสิได้บ่วะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งกันเทิงก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสีน้ำตอนแรกที่บ่ทันได้ใส่สีเนี่ยกับตอนที่ใส่แล้วมันต่างกันบ่หรือว่าต่างกันมากน้อยแค่ใดครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เอาบลูซีนะฮะใส่ในน้ำเรียบร้อยแล้วฮะไม่ได้พอจะมาสภาพตอนนี้ก็สภาพตอนแรก
สีเขียวขึ้น
เขียวขึ้นเนาะ โอเคเดี๋ยวสิเบิ่งว่ามืออื่นนะฮะสิมาเบิ่งว่าเพื่อมันตกตะกอนแล้วมันสิสีฟ้าบอหรือว่าอาจสิได้เติมอีกบอนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมืออื่นเพราะว่าตอนแรกผมเข้าใจว่ามันสิเห็นผลเลยภายในมือนี้แต่ว่าเนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะผมว่ามันขุ่นพร้อมแล้วก็ หลายอย่างอ่ะเนาะพอเนาะ ใบไม้ไอ้น้ำอาจจะเป็นน้ำใบยูคาแม่นอนน้ำดำเออเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งมืออื่นนะครับว่ามันตกตะกอนแล้วมันสิสีฟ้าบ่อ่าแต่ถ้าบ่สีฟ้าก็ อาจสิเติมอีกนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนเติมบ่เติมเบิ่งจากสภาพเมื่อยยิบหายในขนาดแค่สองรอบแล้วก็บ่หน่อยๆนี่ <laughs> บ่ยังไงมันเฮ็ดกันจังไดวะโอเคเดี๋ยวมืออื่นมาเบิ่งกันครับว่าน้ำมันสิสีฟ้าบ่นะฮะโอเค ครับผมนี่ก็เป็นมือถัดมานะฮะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแลงนะฮะก็เป็นเวลาซ้ำๆเก่าที่ผมมาเมื่อวานก็เรียกได้ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับที่ทาให้น้ำมันตกตะกอนฮะตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับเพราะว่าผมก็อยากเซอร์ไพรส์กันผมถามพี่มานอยู่พร้อมนี่กำลังมานะฮะถามมาประมาณสองชั่วโมงแล้วฮะบ่ถึงสองกิโลหรอกครับที่จากบ้านมาเนี่ยขับรถโดนแห้งพี่มานสโลว์ไหลแห้งนะฮะ
ก็เรียกว่าน่า
โอ้ ขับรถซิ่งแท้
ที่ไหนมันจะบ้านกัน
รถอำนาจ
เออ
โอ้ไปซื้อขนมพร้อมมา ก็สิหิวเนาะ
หิวหิว
ได้พอจะว่ามันสิสีฟ้าบ่
พักแล้ว
แล้วตอนนี้ผมกับพี่หมานบ่ทันได้ไปเบิ่งนะครับนั่นลุมอยู่หม่องหันครับ สงสัยหิว <laughs> ยังยังสิเข้าไปแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวย่างไปกิน
ไปดิล่ะยัง
ไป
สิบอกตาน้ำหลัง ไปครับพี่น้องครับไปเบิ่งเฮา ว่า บ่อน้ำของเราจะเป็นยังไง นะยังดีๆ หนักกว่าเดิมอีก
สีดำนี่เลย ดำสุดเลย โอ้ยผิดแล้ว
เอ๊ะหรือใส่หน่อยไปบ่วะครับพี่น้องผมอยากเข้ามาผมก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันเกิดที่ยังขึ้นว่ามันสีหยังนะครับอ่าผมบ่ฮู้ว่ามันเป็นย้อนใบไม้ย้อนขี้ตมหรือย้อนน้ำเมียของผมนะครับพาด้วยหัวที่คิดไว้ว่าต่อให้มันว่าเป็นสีฟ้าแต่ว่าน้ำมันสิตกตะกอนมันสิใสมันสิหยังแต่ภาพเห็นไงพี่น้องครับเบิ่งดิล่ะ ว่ามันน้ำขี้สีกโอ้ยมันใช่ไหมดิคือไม่อยากปรับปรำว่าของเขาไม่ดีนะครับเพราะว่าคือผมก็เห็นหลายๆคนเขาก็ใส่แล้วมันก็ใส่ได้อีหลีก็เป็นสีฟ้าอีหลีนะครับแต่นอกจากของมันคือเป็นสีดำขี้สีกจังซี่วะหรือน้ำเขามันดำบ่หรือใส่หน่อยโพดบ่ ฮะ วิรชนมาแล้วแล้วแล้วสีอึ้งละ <laughs> ตอนนี้คือผมโมกับพี่วิรชนไปหลายนะครับว่าแบบเปลี่ยนน้ำมันสีฟ้าจังนั้นจังสีนะเดี๋ยวมาเบิ่ง reaction แล้วว่าแล้วสิรู้สึกจังไดนะฮะตอนนี้ครับพี่วิรชนก็มาฮอดแล้วครับเพราะว่าผมเคยโมกับเพิ่นไว้ว่าน้ำมันสิเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีฟ้าสีหยังสินะจะมันสิเป็นจังไดอ่ะ
แจ็คแล้ว
จะมันสิใสขึ้นบ่หรือสิสีฟ้าบ่
บ่แน่ใจคือกัน
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นเอาไปใส่หลุมเพิ่นพร้อมอ่าโอเคเดี๋ยวแบบพาไปเบิ่ง
ไป
จะสิอึ้งมา
แม่น
รับรองเซอร์ไพรส์
แม่น แม่นบ่เนาะ
เออไปต่อถอยยาวเลยแผ่เด
เอ้า
ม
ใส่แล้วว่าเป็นสีฟ้า
<laughs>
โอ้ย เมื่อวานมันใส่บ่
บ่ ว่ามันน้ำขี้สีก
ดำบ่เก่าบ่
ทุกคนใส่หน่อยไปกับบ่จักมันเหลือบักหลายเด้
บ่คือบ่ใส่ลองมึงอีก
เมียน พยายามมันฝ่าโผดไงอย่ามันเป็นสีฝ่าแบบฝ่าฝ่าไปเลยอ่ะ
โอ้ยลองมึงลองมึงเขาเขามันมันออกฤทธิ์โดนปานใด
หมายถึง
อันอีกจักนาทีมันยังออกฤทธิ์แหม
บ่หูคือกัน แต่เขาบอกว่ามันสิเฮ็ดให้น้ำตกตะกอน
โอ้ยเทลงหมดซองมันจังแน่นอน
อย่าว่า
เอาอีหลีต้องทดสอบเด้คันซั่นก็มันก็มันสิได้มีโอกาสได้ใช้คันบ่ไปใส่หลุมใดหน่วยหนึ่ง
เออ ครับผมตอนนี้ผมกับพี่วิรชนของใจนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสิไปเอาที่เหลือมาแล้วก็มาใส่มันหมดเลยหมดเลยเนาะ
เออหมดเลย
ให้หมดซองไปเลยนะครับคือถ้าฝ้ากับฝ้าไปเลยนะครับอยากรู้ว่ามันสิ ฝ้าอีหลีบ่โอเคถ่ายแป๊บนึงครับผมไปเอาก่อน ครับผมตอนนี้นะฮะผมกับพี่วิรชนกับบ่ยอมแพ้นะฮะสิเอามันให้ได้นะครับสรุปแล้วเดี๋ยวใส่กันหมดนี่นะเฮียเนาะแต่สิเฮ็ดเป็นสองรอบครับรอบหนึ่งนี่ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็รอบที่สองใส่อีกครึ่งหนึ่งครับมันจะบ่ข้นเกินไปนะฮะอ่ะก่อนอื่นนี้ตักน้ำเลย เออวางอย่างนี้ก็ได้
เออ
เดี๋ยวมีคนเลย
โอ้ยมึกปากกาเด่น
คนนี้มันเขาคนข้างล่างคุณโอเคครับเดี๋ยวเขาสิจัดการรอบที่สองครับมาเอาให้ได้เฮ้ย เฮ้ยเริ่มฟาดแล้วเยี่ยนี่เห็นว่ามันสีฟ้าๆจริงๆถามว่าเป็นน่ะนะ นี่ฮะเริ่มเป็นสีแล้วสีออกเขียวๆ
อยู่ไปอยู่ข้าบ่ได้หรอก
จังหวะหรือมันสูบไปยุค่าไปไหนบ่
ไม่หำสิว่าแล้ว
จังหวะอาบน้ำมาทำเลยให้จังไงวะผมก็ลืมมือของเจ้าของ
คือบ่เข้ากันง่ายปานใดเนาะ
จังหวะ โอเคครับเดี๋ยวเรากวนรอบแรกก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเติมอีกรอบสองถ้ามันว่าเห็นผลท่านตาก็คือเก่าครับมืออื่นฮะ <laughs> เป็นคลิปที่ถ่ายยาวนานเนี่ยสามมือก็พอแล้ว ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะครับไม่ได้เหี้ยเนี่ย หน้าเหมือนมันเขียวขึ้นน่ะ
ว่ามันน้ำยองยาด่างกันโดน
<laughs> แบบที่ว่ามันน่าสิผสมกับสีดำไงอ่ะแม่นบ่สีดำของไม้ยูคาไอ้ใบยูคาที่มันตกลงมาใส่ครับพอเขาสีฟ้ามาผสมมันก็กลายเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่งเลยจบใส่เมดรับรองมืออื่นจวด เป็นทีเฮา
โอ้ขนาดแค่ซองยังอันนี้เลย
อืม ที่จริงต้องสีนี้เนาะสีงาม โอเคนะครับทุกคนผมว่ามันดีขึ้นเด้นี่ น้ำมันเป็นสีเขียวๆเขียวๆมรกต ตอนนี้มันก็อาจจะคุณอยู่เดี๋ยวถ่ายมัน ตกตะกอนก่อนครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ บ่เห็นว่าเขียวว่าฝ่าไหมเห็นเป็นดำอย่างเดียวเลยไหม โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่ว่าว่าเปลี่ยนสีน้ำผมเป็นสีฟ้านะฮะจากน้ำหลุมสีดำๆนะฮะตอนนี้ก็มันไม่ได้เข้ากันมันไหนครับมันก็ยังเป็นสีเขียวๆดำๆอยู่คือจังอ่าสียังกระเยียน้ำขี้เป็ดบ่ น้ำเป็ดเหรียญมันว่านะโอเคสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องอินดี้อีสานนำนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อให้มันแจ้งเตือนติ๊งๆก่อนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้มันฮอดแสน sub นะครับพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะถ้าโดนแล้วนะครับถ้าฮอดแสน sub มีหยังมาแจกแน่นอนครับยังไงก็ฝากนำนะครับสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอีหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด